ดิฉันสิบเอกหญิงภาอิซาเจแวนนะคะก็เป็นมารดาของร้อยตรีมุสตากิมนะคะซึ่งเสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะคือจริงๆแล้วอ่ะน้องเขามีความตั้งใจโดยที่มีแม่เองเป็นไอดอลเพราะว่าแม่เป็นทหารตั้งแต่ปีห้าศูนย์
ครับเลย
และพอมาวันหนึ่งแม่บรรจุเป็นข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยน้องก็พูดตลอดว่าถ้ามีโอกาสก็อยากเป็นทหารแต่อยากเป็นทหารหมวกแดง
อืม
นั่นคือคำพูดของน้องที่พูดมากับคุณแม่ตลอดถ้าเป็นแล้วต้องเป็นหมวกแดงอะไรเงี้ย
ขนลุกเลยก็แสดงว่ามีความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็ก
ใช่ ใช่ค่ะมุสตากีม ถ้าตามในหลักของอัลกุรอาน เป็นชื่อที่เพราะมาก
ๆครับ
เป็นชื่อที่มีความหมายมาก
ครับ
เป็นความหมายที่เป็น เป็นผู้ที่เที่ยงตรง
ครับ
ซึ่งเป็น หลานชายคนแรกของบ้าน
อืม
เป็นคุณพ่อ คือตาเป็นคนตั้งให้
อ๋อ
ในลักษณะก็คือเป็นผู้ ที่ที่เที่ยงตรงอ่า คือจริงๆอ่ะ แม่กับน้องเขาคือจะ เราเหมือนจะอยู่หรือจะเป็นทุก บทบาทของกันและกัน
คืออยู่ด้วยกันตลอด
อยู่ด้วยกันตลอด เหมือนแม่เองอาจจะเป็นอยู่เหมือนพี่สาวเป็นเพื่อนเป็นแฟนอ่าเหมือนน้องเองก็เหมือนจะเป็นแฟนเป็นลูกเป็นเพื่อนเป็นอะไรทุกอย่างให้กับคุณแม่เหมือนกันซึ่งเราสองคนอายุห่างกันก็พูดน้อยพูดง่ายๆว่าคุณแม่มีน้องตอนอายุยี่สิบซึ่งอายุจะห่างกันแค่ยี่สิบปี คือจริงๆแล้วอ่ะ แม่น่ะใจหายตั้งแต่น้องมีชื่อไปชายแดน คือใจหายมาก เพราะพันจู่โจมเป็นหน่วยรบ แต่เราก็ เหมือนทำไม่ใช่ว่าทำใจ แต่ก็คือคิดอยู่ตลอด เผื่อใจไว้ตัวเองตลอด เป็นความรู้สึกที่บีบหัวใจคนคนเป็นแม่หนักมาก เฮ้ยใช่เหรอมาบอกกันด้วยเฮ้ยใช่เหรอเราต้องสูญเสียลูกเหรออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมาเป็นความรู้สึกที่ เจ็บ ในฐานะคุณแม่อยากให้ดู น้องมุสตากิมเป็นตัวอย่างที่เป็นกำลังพลที่นับถือศาสนาอิสลาม ที่อยู่ด้วยกันกับ ทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องหรือเพื่อนกันต่างศาสนาจนวาระสุดท้ายที่น้องทำหน้าที่อะค่ะ